สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2567 นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ราคาทองคำนะครับก็ปิดพุ่งขึ้นกว่า 1% เป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมนะครับโดยได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดด้านภูมิศาสตร์นะครับซึ่งรวมถึงความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่กำลังขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับ โดยอิหร่านเนี่ยครับประกาศว่าจะล้างแค้นให้กับอิสราเอลครับหลังจากเกิดเหตุลอบสังหารนาย อิสมาอิลฮานิเยนะครับผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาส ในกรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่านเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับส่วนการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ตึงเครียดขึ้นนะครับโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกองกำลังของยูเครนได้ฝ่าแนวชายแดนของรัสเซียนะครับแล้วก็บุกรุกคืบเข้าไปในพื้นที่บางส่วน ของภูมิภาคเคิร์ดทางตะวันตกของรัสเซีย ซึ่งแม้ว่ารัสเซียสามารถที่จะรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคเคิร์ด ได้นะครับแต่ยูเครนเนี่ยยังคงควบคุมดินแดนของรัสเซียได้บางส่วนอยู่นะครับก็ทำให้ราคาทองคำนะก็พุ่งขึ้นนะ ถัดมาก็ไปดูที่ราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับก็ปิดพุ่งขึ้นกว่า 4% วันนี้นะครับแล้วก็เป็นการปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 5 แล้วโดยได้รับแรงหนุนจากการที่คาดการณ์ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับในตะวันออกกลาง จะลุกลามเป็นวงกว้างมากขึ้น กระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับออกแถลงการณ์ว่าสหรัฐจะส่งเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนำวิถีและกองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี F-35C นะครับไปยังตะวันออกกลางเพื่อปกป้องอิสราเอล เนื่องจากมีความเป็นไปได้นะครับที่อิสราเอลจะถูกโจมตีโดยอิหร่านและบรรดาพันธมิตรของอิหร่าน หากอิหร่านโจมตีอิสราเอลจริงนะครับก็อาจจะทำให้สหรัฐตัดสินใจใช้มาตรการคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันของอิหร่าน ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันราวๆ 1.5 ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ ถัดมาไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์ดัชนีดาวโจนส์ก็ปิดลบวันนี้ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน ขณะที่นักลงทุนนะครับก็จับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการของสหรัฐในสัปดาห์นี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดัชนี CPI นะครับ ซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานจะเพิ่มขึ้น 0.2 นะครับในเดือน กรกฎาคมเมื่อเทียบกับรายเดือนนะครับแต่จะปรับตัว ทรงตัวอาจจะทรงตัวนะครับที่ 3% นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปี เพื่อหาสัญญาณนะครับบ่งชี้ทิศทางนโยบายทางการเงินของเฟดนะครับ ข้อมูลล่าสุดจาก Fed Watch 2 นะของ CME Group เนี่ยบ่งชี้ว่าขณะนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักเท่ากันนะครับต่อการคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ย จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ 0.25% หรือ 0.5% ในการประชุมเดือนกันยายนนะครับและคาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งสิ้น 1% นะครับ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะครับ ช่วง 1 ทุ่มครึ่งจะมีประกาศดัชนี PPI นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะออกมาเท่ากับครั้งก่อนที่ 0.2% นะครับ ใครที่เทรดในช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้ระมัดระวังความผันผวนไปด้วยนะครับ ถัดมาไปดูกันที่ตัวการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ อันแรกก็ไปดูกันที่ราคาทองคำกันนะก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านบนสุดเลยนะครับ ที่กรอบราคา 2,474 จนถึง 2,483 ซึ่งกรอบตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวต้านสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถผ่านไปได้นะครับ มีโอกาสที่จะแตะระดับ 2,500 ได้นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่ผ่านนะครับ คาดว่าอาจจะใช้เวลาคืนนี้หรือไม่ก็คืนพรุ่งนี้นะครับ เพื่อดูตัวเลข CPI ก่อนนะครับ ในทางเชิงเทคนิคแล้วอาจจะมองว่าราคาอาจจะลงมาเทสบริเวณ 2,446 จนถึงประมาณ 2,438 นะครับ เป็นแนว demand zone ก่อนหน้านี้ที่ราคาเคยได้ทำเอาไว้นะครับ ก็รอให้ราคาลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าซื้อจะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีเป็นแบบแท่งแดงเต็มๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ราคาร่วงไปยังแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,425 จนถึง 2,415 โดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นกรอบในการเข้าซื้อฝั่งปลายนะครับ สองกรอบราคานี้เป็นแนวที่ใกล้ที่สุดนะครับ ส่วนราคาน้ำมัน WTI นะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปทดสอบใกล้ๆกับแนวต้านที่บริเวณ 78.91 แล้วนะ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ แล้วก็อาจจะลงมาบริเวณแถวๆนี้นะก็คือเป็นโซนดีมานะครับ ช่วงราคา 76.7 จนถึง 75.9 นะครับ ก็เป็นโซนที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วนะครับ มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับ เป็นแท่งเทียนกลับตัว ก็สามารถที่จะเข้าเทรดฝั่งบายได้ ส่วนแนวรับถัดมานะครับ เผื่อเอาไว้ว่าถ้าเกิดแนวรับนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะรับราคาเอาไว้ได้ ก็จะอยู่ที่ 74.42 จนถึง 73.74 นะครับ ก็เป็นแนวรับถัดมา ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ผ่าน supply เหมือนเดิมนะครับ ที่แนวต้าน 39,617 นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเนี่ยสามารถเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ จะขึ้นไปบริเวณ 39,816 จนถึง 39,937 ครับ เป็นแนวต้านถัดไป แล้วถ้าเกิดว่าแนวนี้นะครับไม่สามารถจะต้านราคาเอาไว้ได้ ก็จะขึ้นไปบริเวณประมาณ 41,154 นะครับ จนถึงประมาณ 40,366 นะครับ ก็เป็นกรอบ 2 แนวต้านนะครับ ส่วนแนวรับเราจะให้เป็นโซนที่เขาพุ่งขึ้นมานะครับ ก็คือช่วงบริเวณ 38,830 จนถึงราวๆ 38,592 นะครับ โอเคครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ